Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสรร
สวัสดีครับอาจารย์
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีและคุณบวรพงศ์แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทั่วประเทศครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องวันหนังสือของ Vietnam นะคะซึ่งตรงกับวันที่ 21 เมษายนขออนุญาตให้อาจารย์เล่าถึงหนังสือทั้ง3ปกที่อาจารย์จะนำมาแจกนิดนึงได้ไหมคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างและทั้ง3เล่มนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผม
ใช่ครับในแฟนเพจเกษมสัน AEC ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับวันนี้ผมเลือกหนังสือมา3เล่ม
ครับ
ก็ได้แรงบันดาลใจจากวันหนังสือ Vietnam เนี่ยนะครับแล้วก็เห็นทาง 100.5 ของเราก็แจกหนังสือเยอะซึ่งเป็นเรื่องดีเพราะคนไทยยังอ่านหนังสือน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ
3เล่มที่เลือกมามีที่มางี้ครับสมุดภาพของลีกวนยูเนี่ยก็เป็นภาพซึ่งเวลาผมเล่าเรื่องว่าเขาเดินทางกันยังไงเขารักกับภรรยาอย่างไรอะไรเนี่ยนะครับภาพเนี่ยมันบางทีอาจจะจินตนาการไปไม่ถึงแล้วพอดีหนังสือเล่มนี้เพิ่งออกเพิ่งวางตลาด นะครับมีภาพที่เราหาดูได้ยากภาพการทำงานของลีกวนยูสมัยหนุ่มๆภาพการที่เขามีความรักไปไหนมาไหนกับมาดามกว่าเนี่ยก็ผมก็กว้านซื้อมาพอสมควรก็ทยอยแจกก็แจกหลายเล่มอยู่นะครับ
อืม
ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็อ่านมาตั้งแต่เด็กคือหนังสือเรื่องแก่นพุทธศาสตร์ของท่านพุทธทาสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นหนังสือสอนเกี่ยวกับศาสนาพุทธที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งของโลกต้องใช้คำว่าของโลกเลยเพราะว่า
อืม
ครับ
ยูเนสโกให้รางวัลหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
นะครับท่านที่อยากจะรู้ว่าตกลงอะไรคือพุทธศาสนาสอนอะไรอย่างไรเนี่ยต้องอ่านเล่มนี้แล้วเล่มนี้ผมเคยเกริ่นมาเล่มนี้ผมเป็นเล่มที่เปลี่ยนชีวิตผมครับคุณอิสรีคุณบวรพงศ์
อืมเป็น
ดิฉันจำได้อาจารย์เคยเล่าให้ฟังบอกว่าอาจารย์อ่านเล่มนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นเด็ก
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ที่นั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กๆด้วย
ใช่ครับแต่สมัยเด็กๆอาจจะแนวอภินิหารเยอะผมอิทธิฤทธิ์เยอะอะไรก่อนนะค
เป็น อ๋อ
<laughs>
รับแต่พอได้อ่าน
ครับ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยวิธีคิดเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็เปลี่ยนไป
ถือเป็นแก่นแท้
ค่ะ
นะครับถือเป็นแก่นแท้แล้วอ่านง่ายนะครับอ่านง่ายเด็กๆก็อ่านเข้าใจได้จริงๆมี 2เล่มที่ควรจะอ่านคือแก่นพุทธศาสตร์กับคู่มือมนุษย์ของท่านพุทธทาสทั้งคู่อันนี้แนะนำเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ซื้อได้ไปซื้อซื้อไม่ได้ก็มาเล่นสนุกกับแฟนเพจเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ส่วนเล่มสุดท้ายเนี่ยผมจะเริ่ม กระตุ้นให้คนไทยคิดเรื่องนี้คือเรื่องการวางแผนการเงินครับ
อืม
เราเนี่ยวางแผนทุกอย่างครับเช้าจะมาจัดรายการจะมายังไงจะนอนกี่โมงตื่นกี่โมง
ค่ะ
อืมครับ
วันหยุดยาวๆเราจะไปเที่ยวเราก็วางแผนจะไปเที่ยวนึกออกใช่ไหมครับจะจีบแฟนก็วางแผนอย่างคุณบอลพงษ์จะจีบแฟนจะเอาอะไรไปให้ดีคุยอะไรดี
ครับผม
นั่นนะแน
อาจารย์
่
ทุกอย่างวางแผนหมดแต่
ครับ
ค่ะ
พอถึงเรื่องสำคัญในชีวิตคือเรื่องการเงินซึ่งเรามีอายุทำงานได้ไม่เกิน65ปี
ค่ะ
แล้วเราอยู่ไปจนถึง85 95อีก20ปีอยู่โดยไม่มีรายได้
อืม
เรากลับไม่วางแผน
ค่ะ
อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาหนังสือพ่อรวยสอนลูกซึ่งเป็นหนังสือวางแผนการเงินเล่มที่คลาสสิกที่สุดเล่มหนึ่งของโลกเนี่ย
ค่ะ
มาให้อ่านกันหวังว่าท่านจะได้เริ่มคิดว่า เราทำงานมาเหนื่อยตลอดชีวิตถ้าเราวางแผนให้เงินช่วยเราทำงานบ้างน่าจะดีนะ ครับก็เลยแจก
อืม
อืม
3เล่มนี้ครับก็
ค่ะ
เนื่องในช่วงวันอ่านหนังสือด้วยนะครับผมเชื่อว่า
อืม
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงอาจจะยังไม่ได้อ่านเท่าไหร่แต่ว่าคุณบอลพงศ์บุญศรีน่าจะอ่านหนังสือเยอะแล้วนะครับ
ครับผมแต่เห็นรายชื่อหนังสือนี่น่าอ่านมากๆเลยนะครับและ
ค่ะ
มีคนละแบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นไปเล่นแฟนเพจแล้วก็บอกว่าอยากจะเอาเล่มไหนก็เรียนเชิญเลยครับ
ยิ่ง อืม
ค่ะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะอาจารย์ก็รอคุณผู้ฟังไปร่วมสนุกกันอยู่นะคะมีหลายเล่มทีเดียวใน3ปกนี้ก็คือมีหลายรางวัลให้ร่วมสนุกกันนะคะอาจารย์คะพูดถึงหนังสือเนี่ยนะคะอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงวันหนังสือของ
ครับผม ใช่ครับ อืม
Vietnam นิดนึงได้ไหมคะเพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่21เมษายนนี้เอง
ได้ครับคือ Vietnam เนี่ยนะครับถ้าดูประเทศเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาถูกปกครองด้วยจีน นะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของจีนเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ได้ทั่วไปใน Vietnam และอิทธิพลที่อันหนึ่งที่สำคัญ ที่ช่วย Vietnam ไว้ได้คืออิทธิพลของการอ่าน เพราะว่าจีนเนี่ยเวลามาไปที่ไหนเนี่ยก็เอาความเชื่อแบบขงจื้อไปด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับขงจื้อเนี่ยเป็นนักปราชญ์คนสำคัญของจีนซึ่งมีความเชื่อและให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา นะครับและขงจื้อนี่อิทธิพลของขงจื้อต่อความเป็นจีนนี่กระจายไปทั่วอย่างบ้านเราเนี่ยนะครับที่คนจีนให้ความสำคัญกับครอบครัวเคารพผู้สูงอายุถึงเวลาต้องไปเชงเม้งไปดูแลฮวงซุยบรรพบุรุษ
ครับ
ยกย่องครูบาอาจารย์อะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับหรือกระทั่งความเชื่อที่ว่า
ค่ะ
ไม่เป็นความหรอกขึ้นโรงขึ้นศาลกินขี้หมาดีกว่าเนี่ยเป็นความเชื่อแบบขงจื้อทั้งสิ้น
อืม
นะครับที่กระจายอยู่ ในความเชื่อแบบไทยโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับทีนี้ขงจื้อก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษามากนะครับคิดว่าการศึกษาเนี่ยคือหัวใจของประเทศ
ค่ะ
มีประโยคนึงของขงจื้อพูดไว้ผมชอบมากเลยครับคุณอิสรีครับ
ค่ะ
การศึกษาที่ปราศจากความคิด
อืม
ไร้ประโยชน์
อ
อืมื
การ
ม
คือต้อง
ศึกษาที่ปราศจากความคิดไร้ประโยชน์
อืม
ค่ะ
ความคิดที่ปราศจากการศึกษาเป็นอันตราย
อืมโอ้โหคมและลึกซึ้งมาก
อืม
คมและลึกซึ้งนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาที่ดีในฐานะของขงจื้อคืออ่านแล้วคิดให้เป็นคือคนเราถ้าไม่อ่านหนังสือเนี่ยเราจะคิดอะไรไม่ได้นะครับ
เลยนะ ค่ะ
อืม
คิดอะไรที่ลึกซึ้งเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการไม่ได้สังคมไทยเป็นสังคมบอกเล่าก็เลยคิดสั้นๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้ ที่ Vietnam ก็ได้รับอิทธิพลความเชื่อของขงจื้อมานะครับก็ทำไปแบบนั้นมันเขารักการอ่าน คน Vietnam ไปสอบจองหวนได้ก็พอสมควรนะครับ
ครับ
คนจะสอบจองหวนได้ก็ต้องอ่านหนังสือเตรียมหนังสืออะไรพอสมควรทีนี้มีนักปราชญ์คนหนึ่งชื่อจูวันอาน นะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วล่ะ600ประมาณ645ปีนะครับจูวันอานเนี่ยเขาเป็นนักปราชญ์เป็นครูคนสำคัญที่เอาแนวคิดเรื่องของจื้อมาถ่ายทอดมาสอนให้อยู่ในประเทศ Vietnam นะครับก็ปีที่แล้วนี่เองที่ 21 เมษายนปีแล้วที่รัฐบาล Vietnam ก็เลยยกเขาขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญในด้านการเรียนการสอนการอ่าน ก็เลยบอก
ค่ะ
ครับ
กำหนดมาว่าเป็นวันอ่านหนังสือแม้ว่าในอดีต Vietnam จะอ่านหนังสือกันเยอะตามความเชื่อของจีนแต่ช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเรื่องปัญหาในบ้านเมืองเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องการอ่านก็ลดน้อยถอยลงก็มีปัญหาพอสมควร
อืม
เศรษฐกิจก็เพิ่งจะฟื้นตัวเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ถือโอกาสกระตุ้นให้มีการอ่านนะครับเป็นวันหนังสือแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเขาไม่ได้ทำอาทิตย์เดียวแบบบ้านเรานะครับก็ทำเป็นเดือน นะครับเริ่มตั้งแต่1 เมษายนถึง1 พฤษภาคมแล้วก็จัดงานในหลายจังหวัดนะครับในฮานอยซึ่งเป็นเมืองหลวงในโฮจิมินห์ มีมากมายหลากหลายมีการประกวดภาพถ่าย หนังสือกับชีวิตนะครับมีเอาเด็กๆมาเล่นเรื่องเกมเล่นอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
อืม
Vietnam เขาเริ่มตื่นตัวขึ้นแล้ว
พอ
ค่ะ
นะครับ
พูดถึงโฮจิมินห์พูดถึง Vietnam เนี่ยครับอาจารย์เกษมสันต์ผมเหมือนกับเคยอ่านผ่านๆตามาเหมือนกับว่าลุงโฮเองเนี่ยท่านก็เป็น ซึ่งเป็นวีรบุรุษกู้ชาติของ Vietnam เนี่ยท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ค่อนข้างสูงมากแล้วก็เป็นนักอ่านนักเขียนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ใช่ครับปรัชญาแนวคิดทั้งหมดของลุงโฮเนี่ยก็คือปรัชญาแนวคิดของขงจื้อนั่นเอง
อื
อื
คุณ
ม
ม
บอลถูกต้องเลยครับที่คน Vietnam รักลุงโฮมากเพราะลุงโฮเนี่ยปลูกฝังเรื่องทัศนคติที่ดีเรื่องประเพณีที่ดีเอามาจากขงจื้อแนวคิดขงจื้อรวมทั้งเรื่องการศึกษาและเรื่องการอ่านด้วยนะครับวันสุดท้ายที่จะมีการรวมตัวกันสงครามครั้งสุดท้ายระหว่าง Vietnam เหนือ Vietnam ใต้เนี่ยนะครับที่ Vietnam เหนือยกทัพเข้ามาเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยดูสถานการณ์แล้วหลายคนคาดว่าต้องตายหลายล้าน
อืม
นะครับแต่ด้วยความเชื่อเรื่องสันติความเชื่อเรื่องการศึกษาของลุงโฮที่ถ่ายทอดให้คน Vietnam เนี่ยวันนั้นเนี่ยสองชาตินี้จบศึกได้ด้วยไม่มีการเสียเลือดเนื้อเลย
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือแนวคิดลุงโฮกระทั่งวันที่รบกับอเมริกาหนักๆอเมริกาบอมเงินจนไม่รู้จะบอมยังไง
ค่ะ
ครับ
นะครับสุดท้ายลุงโฮบอกคุณออกไปจากประเทศเราเถอะออกไปจากสันติวันหนึ่งเมื่อโลกสงบแล้วเราค่อยมาทำมาค้าขายกันใหม่อันนี้ลุงโฮบอกและภาพก็
อืม ค่ะ
อืม
เป็นจริงด้วยวันนี้อเมริกาก็เป็นนักทุนรายใหญ่ที่มาลงทุนใน Vietnam
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขงจื้ออยู่ในทุกที่ผ่านตรงนี้นะครับ Vietnam ก็เลยถือโอกาสนี้รณรงค์ขึ้นมานะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
การอ่านนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคะเพราะว่าสามารถสร้างทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นคลังความรู้ที่ดีด้วยนะคะพูดถึงเรื่องการอ่านเนี่ยนะคะที่
อืม
Vietnam เนี่ยนอกจากเขาจะรณรงค์ให้เป็นวันอ่านหนังสือแล้วนะคะยังมีอีกหลายประเทศที่เขาก็เน้นในเรื่องของการรณรงค์ให้คนเนี่ยอ่านหนังสือเหมือนกันประเทศไทยเราต้องเอาเยี่ยงอย่างประเทศเหล่านี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะในเรื่องนี้
ใช่ครับประเทศไทยเราอ่านหนังสือวันละ37นาทีนะครับค
ค่ะ
นไทยอ่านโดยเฉลี่ยนะครับ
โดยเฉลี่ยค่ะ
37นาทีไม่ใช่8บรรทัดอย่างที่เคยมีคนไปล้อๆแซว
ค่ะ
ครับผม
ๆแต่ว่า37นาทีก็ถือว่าน้อยแล้วส่วนใหญ่ผมดูจากสถิติส่วนใหญ่อ่านหนังสือพิมพ์
ค่ะ
แล้วก็ไปอ่านตามที่ทำงานหรืออ่านตามร้านกาแฟอะไรเป็นส่วนใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็อ่านทางโซเชียลด้วยเป็นอีกช่องทาง
นะครับ ใช่แต่ก็ใช่แล้วครับทีนี้ที่ผมยกตัวอย่างผมจะเล่า3ประเทศเกี่ยวกับการอ่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทั้ง Singapore ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เพราะ3ประเทศเนี้ยเร็วๆนี้เองครับมีองค์กรระดับโลก6องค์กร นะครับเช่น OECD UNESCO อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับพิซซ่าที่เป็นหน่วยงานเกี่ยววิชาการทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับผม
เข้าไปวัด200ประเทศทั่วโลกดูว่าเด็กที่ไหนเรียนเยอะกว่ากัน เด็กโรงเรียนระดับประถมเนี่ยคะแนนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์การอ่านเป็นอย่างไรมัธยมเป็นอย่างไรเรียนจบมัธยมกันเยอะไหมเรียนจบมหาลัยกันเยอะไหมเนี่ยปรากฏว่าประเทศที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่เกาหลีใต้ครับ
อืมค่ะ
นะครับที่สองอยู่ที่ญี่ปุ่น ที่สามอยู่ที่ Singapore
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็ เคยได้อ่านนักคิดแล้วก็เห็นสอดคล้องกันก็คือว่าเราเนี่ยถ้าปฏิรูปการอ่านไม่ได้จะไม่สามารถ ปฏิรูปการศึกษาได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถปฏิรูปการศึกษาได้เราจะไม่สามารถปฏิรูปเศรษฐกิจการเมืองสังคมได้
อืม
ถ้าเราไม่ปฏิรูปพวกนั้นได้ประเทศก็เจริญไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผม
อันนี้เห็นด้วยจริงๆ
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมั่นใจว่าการอ่านนี่ก็เลยเป็นหัวใจสำคัญของการทำตรงนั้น
นะคะ ค่ะ
อืม
คือ
นะครับยัง
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ความคิดเนี่ยใครก็คิดได้นะคิดยังไงก็ได้จะมาถกกันยังไงก็ได้แต่ว่าการถกกันแบบมีความรู้ถกกันด้วยหลักการที่จะเป็นกรอบในการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญและการอ่านก็ช่วยในเรื่องนี้ได้มากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
ใช่ครับคุณเดชศิริครับก็อย่างที่ของจื้อบอกไงครับความคิดที่ปราศจากการศึกษา
อืม
ค่ะ
เป็นอันตรายใครอยากจะคนสังคมไทยชอบแบบนี้นะฮะพูดกันตรงๆก็ ผู้นำเข้ามาก็คิดอยากทำอะไรก็ทำกันไปแต่มันขาดเบื้องหลังการศึกษาที่หนุนหลังพอสมควร
ค่ะอืมค่ะ
อืมนะครับจริงๆแล้วใน asean เราเองเนี่ยอย่าง Myanmar เองถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางไปหรือเชื่อว่าอาจารย์เกษมสันต์ก็คงเห็นมาแล้วว่าเขามีตลาดหนังสือเก่าตำราเก่าตำราโบราณเยอะมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
สังคม Myanmar เรื่องการศึกษาการอ่านนี่เป็นไงบ้างครับไหนๆพูดเรื่องนี้แล้ว
ก็สนใจเขาเป็นคนสนใจเรื่องการอ่านการบันทึกต้องอย่าลืมว่า Myanmar เนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่มาก่อนเรา
ค่ะ
อืม
นะครับก็เคยยิ่งใหญ่มาก่อนเราการอ่านการเขียนนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับแต่ว่าภูมิภาคนี้จะมีความคล้ายๆกันอย่างก็คือว่าส่วนใหญ่ยังเป็นสังคม บอกเล่าขานผ่านนิทานปรัมปราการอ่านยังสู้ทางยังถูกสร้างสู้ทางยุโรปทางจีนไม่ได้
อืม
ค่ะ
นะครับใครได้อิทธิพลทางจีนทางญี่ปุ่นเนี่ยจะได้รับอิทธิพลของจื้อได้อ่านกันเยอะกว่า
อืม
นะครับ 37 นาทีต่อวันนี่ถือว่าน้อยมากนะครับผมพาไป
อืม
Singapore นะครับคุณอิสริคุณมรพงศ์ครับ
ค่ะ
ครับผม
Singapore เนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจมากกรรมการที่เข้มแข็งที่สุดเขาในการรณรงค์การอ่านเป็นกรรมการหอสมุดแห่งชาติ นะครับแล้วหอสมุดแห่งชาติเขาอยู่ที่ถนนวิกตอเรียเนี่ยนะครับใครไปดูนะครับ10 กว่าชั้นที่ดูจากภายนอกถ้าไม่ดูป้ายเนี่ยนึกว่าเป็น office building ของบริษัทระดับโลก
ค่ะ
เพราะว่าโก้มากใหญ่มากนะครับแล้วโอ้โหเงินมหาศาลในการทำตรงนั้น
ล้ำ ค่ะ อืม
เขามีโครงการในการรณรงค์ให้คนอ่านหนังสือที่หลากหลายแล้วก็น่าสนุกหลายๆอันขออนุญาตเล่าให้ฟังจะได้เผื่อคนที่เกี่ยวข้องได้เอาไปใช้บ้างนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันแรกก็คือโครงการ Read Singapore นะครับเขารณรงค์ให้คนเนี่ย อ่านหนังสือเล่มเดียวกันคือเขาไปเอาความคิดมาจากสหรัฐออสเตรเลียยุโรปนะครับที่ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวมีหนังสือดีขึ้นมาเล่มหนึ่งก็รณรงค์ให้คนอ่านทำไมต้องอ่านเล่มเดียวกันพออ่านเล่มเดียวกันเสร็จแล้วปั๊บจะได้มีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องจัดสัมมนาจัดวิพากษ์วิจารณ์เห็นด้วยไม่เห็นด้วย นะครับ Singapore เขาเนี่ยเป็นประเทศที่มีภาษาราชการอยู่4ภาษา
ค่ะ
ใช่ไหมครับภาษาอังกฤษภาษาจีนมันดารินภาษาทมิฬแล้วก็ภาษามาเลย์เพราะฉะนั้นเขาก็จะหนังสือดีๆขึ้นมาแล้วก็แปลเป็น4ภาษา
อังกฤษ ค่ะ
นะครับกระจายไปให้คนอ่านแจกฟรีบ้างขายบ้างเพื่อให้คนอ่านหนังสือเล่มเดียวกัน นะครับแล้วจากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็มาเล่นเป็นละคร นะครับเอานักเขียนเยาวชนมาวิพากษ์วิจารณ์กัน นะครับทำให้เกิดความคึกคักมีการ ประกวดเมืองไทยชอบเต้นรำมาราธอนเต้นแอโรบิกมาราธอนอะไรเงี้ยนะครับที่นั่นประกวดอ่านหนังสือมาราธอน144ชั่วโมง6วัน6คืน
อืม
เห็นไหมครับผมว่าก็กิจกรรมเขาน่ารักดี
ค่ะ
เหมือน
<laughs>
อีกอันหนึ่งซึ่งเมืองไทยน่าจะทำได้เลยก็คือ
แบบ
ค่ะ
Reading Club ชมรมอ่านหนังสือ
อืม
เขาไปรณรงค์ให้กลุ่มคนซึ่งไม่มีโอกาสอ่านหนังสือคือเวลาอาจจะยุ่ง
อืม
ค่ะ
ๆเช่นคนขับแท็กซี่คนรับจ้างทั่วไปพนักงานทำความสะอาดหลากหลายอาชีพแล้วก็จัดหนังสือไปให้คนเหล่านั้นได้อ่านตั้งเป็นชมรมกระตุ้นการอ่านซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับตอนนี้มีชมรมแบบนี้เกือบๆ100ชมรมอยู่ในทั่วไปใน Singapore โดยเฉพาะอาชีพล่างๆทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสได้อยู่ออฟฟิศไม่มีโอกาสได้นั่งโต๊ะอ่านหนังสือ
อืม
เมืองไทยเราก็น่าสนใจนะครับมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีแท็กซี่รอคิวสุวรรณภูมิเป็นวันๆเนี่ยถ้ามีชมรมพวกนี้ให้อ่านน่าสนใจ
อืม คือ
อีกอันนี้คุณบวรพงศ์
อืม
ใช่
ต้องชอบคุณศรีต้องชอบ
ค่ะ
Book Lovers on Board
อ
อ๋อ
คนื
ม
นะครับชมรมคนรักหนังสือพิมพ์บนเครื่องบินนะครับ
ค่ะ
Singapore เขาร่วมมือกับ SilkAir ก็คือสายการบินของเขาเนี่ยนะครับเขาไปเอาหนังสือมาจากโครงการ Read Singapore ที่ว่าตอนต้นเนี่ย
อืม
ยืมได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบินไปไหนมาไหนไกลๆแต่ไม่อยากซื้อหนังสือเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปยืมหนังสือ ไปยืมหนังสือแล้วไปอ่านบนเครื่องได้ไปคืนบนสายการบินได้
อืม โอ้ดีจังเลย
มีให้ยืมเลย
ค่ะ
นะครับผมว่าก็น่ารักดีเพราะบางที
ค่ะ
บินระยะไกลๆนี่ยังมีให้อ่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่ามีหนังสือเสียงนะครับมี
อืม
การเอาหนังสือไปให้เด็กอายุน้อยๆอ่าน Kids Read คือจัดเป็นแพ็คไปให้เลยนะครับ สำหรับ
ค่ะ
อืม
ครอบครัวที่มีรายได้น้อยๆนะครับ
อืม
ในให้อ่านตรงนั้นนะครับงบประมาณปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากในงานสร้างห้องสมุดในการส่งหนังสือเข้าไปเนี่ยงบก็ใช้ 4,000 ล้าน
โอ้
บาท
ค่ะอืม
โห
นะครับและที่น่าสนใจที่สุดก่อนจะพักตรงนี้นะครับ
เน้นมาก ค่ะ
ครับผม
เรียกว่าโครงการ 10,000 and more Fathers Reading
อืม
โครงการคุณพ่ออ่านหนังสือให้ลูกน้อยฟัง
อืม โอ้โห
ค่ะ
เขารณรงค์ให้คุณพ่อมาร่วมสมัครแล้วแจกหนังสือคุณพ่อก็จะไปอ่านหนังสือให้ลูกน้อยฟังวันนี้มีคุณพ่ออย่างน้อย 60,000 คน
ค่ะ
ที่เขาร่วมโครงการนี้และอ่านหนังสือให้ลูกฟังที่บ้าน
โอ้ น่ารักจังเลย
พอต้นแบบนะครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ดิฉันจะบอกว่าบุคคลที่เป็นแบบอย่างเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวนะคะ
เออ ใช่ครับ
ดิฉันโชคดีที่มีผู้ปกครองมีคุณป้ามีญาติผู้ใหญ่ที่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็ทำให้ดิฉันเนี่ยชอบอ่านหนังสือหรือว่าสนใจที่จะอ่านหนังสือไปด้วย
อืม อืม อืมครับผมก็
เช่นเดียวกันเลยครับ
ครับผม
ค่ะ
ประโยคสำคัญก็คือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อ่านหนังสือให้เป็นต้นแบบของลูก
ค่ะ
แล้วบังคับให้ลูกอ่านหนังสือเนี่ยไม่มีทางเลยผมก็ได้คุณพ่อเป็นต้นแบบของการอ่าน
อืม
อืม
หนังสือเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืมเขาถึงบอกแบบอย่างที่ดีนี้มีค่ามากกว่าคำสอนนะคะอาจารย์คะก่อนที่เราจะไปติดตามที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เดี๋ยวเราขออนุญาตพักสักครู่นะคะ
นะครับ ใช่ นะครับ ครับผม
ครับผม
ค่ะสักครู่พบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN นะคะซึ่งในช่วงนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เกษมสันต์วีรกุลค่ะอาจารย์คะพอเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงเรื่องที่พยายามที่จะรณรงค์ในการสร้างการอ่านให้กับผู้คนในชาติของ
ครับ อืม
Singapore นะคะแล้วก็พูดคุยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือเป็นแบบอย่างที่สำคัญมากๆในการอ่านหนังสือของเด็กๆดิฉันนึกถึงตอนดิฉันเด็กๆอ่ะคุณบวรพงษ์และอาจารย์เกษมสันต์ค่ะ
อืม
จะมีแคมเปญอันนึงเกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์อ่านหนังสือเขาจะให้เด็กๆเนี่ยมีเข็มกลัดของตัวเองแล้วถ้าหากว่าไปอ่านหนังสือให้คุณครูฟังเนี่ยจบหนึ่งเล่มคุณครูจะให้ดาวมาหนึ่งดวงเป็นสติกเกอร์แปะ
ครับ
ลงไป
ครับ
สะสมครบ5ดวงไปกินพิซซ่าได้หนึ่งถาด ที่ร้านพิซซ่านะคะอันนี้ร้านพิซซ่าเป็นคนจัดตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นพิซซ่าฮัทนะเพราะว่ายังไม่มีพิซซ่าเจ้าอื่นๆที่เกิดขึ้นดิฉันอยู่ประมาณป.3
หรูจัง
โอ้โห
ครับ
กินกันทั้งครอบครัวดิฉันอ่านเยอะมาก <laughs> ถือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะในการให้รางวัลเด็กๆก่อนแล้วก็ทำให้เขารักการอ่านไปโดยปริยายนะคะ
ผมรู้แล้วทำไมคุณอิสรีถึงมีแก้มยุ้ยกว่าเพื่อน
<laughs> ชอบกินนี่มันเป็นมาแต่เด็ก
สาเหตุหลัก
<laughs> ค่ะ
<laughs> read a thon นะครับคือ
อืม
ชอบอ่าน
อืมค่ะอาจารย์คะที่ญี่ปุ่นและที่เกาหลีใต้นี่เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการรณรงค์การรักการอ่าน
เกาหลีใต้ลองนึกถึงภาพ 50 ปีที่แล้วเขาพัฒนาการทุกอย่างเท่าเมืองไทยหมด
ค่ะ
ระบบการศึกษาเศรษฐกิจเท่าๆกับเรา นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยวิสัยทัศน์ของเกาหลีใต้ชัดเจนครับเขาบอกว่าการศึกษาคือการเติมเต็มให้กับตนเอง
ครับ
เช่นเดียวกับการเติมเต็มให้กับสังคม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะอ่านได้ก็ต่อเมื่อเขาพัฒนาระบบการศึกษา เขาปฏิรูปการศึกษาหลายรอบมาก นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยการปฏิรูปนำไปสู่เรียกว่า Smart Education คือใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยแต่เดิมเกาหลีใต้การเรียนการสอนนี้ เข้มงวดปัจจุบันก็ยังเข้มงวดนะครับยังแข่งกันรุนแรงพยายามจะอัดอะไรให้คนเยอะมากขึ้นแต่ตอนหลังก็เริ่มผ่อนคลายการเรียนขึ้น
ค่ะ
ให้คนเรียนสนุกขึ้นเรียนตามความสามารถมากขึ้นเติมเรื่องจริยธรรม
อืม ค่ะ
เติมเรื่องภาษาจีนเน้นเรื่องภาษาอังกฤษที่ครูต้องเป็นครูเป็น native speaker
ค่ะ
นะครับแล้วก็เน้นการใช้ดิจิทัลมาทำให้เด็กเรียนหนังสือสนุก
อืมมาเป็น tools
นะครับบ้านเราเนี่ยกลับกับเขา
ครับ
บ้านเราเนี่ยมีดิจิทัลเยอะใช้ Social Media เยอะแต่เป็นเพื่อความบันเทิง
อืม
หนังสือบ้านเรามีขายเยอะขึ้นแต่เล่มเล็กลงสวยขึ้นแต่แพงขึ้นการเข้าถึงยากขึ้น เกาหลีใต้คิดกลับหัวกลับหางกับเราก็คือว่าทำยังไงได้ระบบดิจิทัลเนี่ยถึงจะทำให้คนเข้าถึงหนังสือได้ง่ายขึ้นหนังสือถูกลง เพราะฉะนั้น
อืม
หนังสือเรียนแบบเรียนเกาหลีใต้เนี่ยเขาใช้ผ่านพวกแท็บเล็ตพวก iPad หมดนะครับเปลี่ยนได้เร็วสนุกแล้วต้นทุนก็ถูก นะครับก็มีห้องสมุดดิจิทัลแห่งชาติเราสามารถยืมหนังสือออนไลน์ได้ห้องสมุดทั่วไปที่เป็นห้องสมุดหนังสือเล่มๆเนี่ยระบบออนไลน์ยืมได้หมดเลยสะดวกอยู่แล้วแต่ก็ยังมีห้องสมุดดิจิทัลแห่งชาติ ไปยืมหนังสือผ่านระบบออนไลน์ได้อีกนะครับเขามีกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะมีห้องสมุดแห่งชาติของเด็กโดยเฉพาะ นะครับและทั้งหมดเนี่ยฟรีนะครับห้องสมุดเขาเน้นการให้บริการการ ฟรีสำหรับคนไปยืมหนังสือจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เขามีแคมป์ reading camp คือค่ายของการอ่าน
ค่ะ
ให้คนไปอ่านกันอยู่ ในแคมป์สนุกๆนะครับแล้วก็เน้นการส่งเสริม การเรียนรู้ตลอดชีวิตทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่ทำเนี่ยนะครับ เกาหลีใต้เขาทำเป็นระบบเขาปฏิรูปเขาทำบอกว่า1ระบบการศึกษาต้องดีนะ2ห้องสมุดต้องดี3ส่งเสริมการอ่านแบบครบวงจรทั้งฟรีด้วยมีห้องสมุดแห่งชาติที่ดีที่โก้สวยอยากจะไปมีทะเลสาบมีอะไรสวยห้องสมุดของเด็กตั้งแคมป์มีโครงการ Book Start คือเอาหนังสือมาให้พ่อแจกให้พ่อให้แม่เอาไปอ่านกับลูกนะครับอันนี้จะคล้ายๆของญี่ปุ่นมี book fair book fair เขาไม่ใช่ book fair ในประเทศแต่เป็น book fair ระดับโลกเลยก็ทำกันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยการทำทั้งหมดนี้รวมถึงการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยวันนี้เกาหลีใต้ถึงได้เป็นที่หนึ่งของการรณรงค์การอ่าน
ครับ
นะครับ
อืม
อืมครับ
ส่วนญี่ปุ่นขออนุญาตไปญี่ปุ่นเลยเพราะเข้าใจว่า
ค่ะ
ครับผม
เวลาน้อยเต็มที
อืม
นะครับญี่ปุ่นเนี่ยระบบการเรียนแต่ก่อนหลังสงครามโลกครั้งที่2ใหม่ๆเนี่ยเขาเรียนแบบรถด่วนชินคันเซ็นก็คืออัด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 ให้เยอะที่สุด
ค่ะ อืมต้องเรียนหนักๆอ่านหนังสือเยอะๆยันเช้าค่ะ
นะครับ ใช่แต่ตั้งปี 2520 ต้นมาเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าทางนั้นอาจจะไม่ถูกต้องก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น
อืม ค่ะ
ให้เด็กมีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น และจุดพลิกผันไปอยู่ที่ปี 2544 ครับเขาถึงกระดาษแก้กฎหมายเลยนะครับห้องเรียนเนี่ยห้องที่ใหญ่เกินไปมีเด็ก 40 คนเนี่ยให้ลดเหลือแค่ 20 คน ถ้าโรงเรียนไหนมีนักเรียนมากกว่า 12 ห้องต้องมีบรรณารักษ์มืออาชีพมาทำไม่ใช่เอาคุณครูมาเวลาว่างมาทำ
อืมค่ะ
นะครับภาษาอังกฤษต้องเรียนมากขึ้นนะครับก่อนเข้าเรียนทุกคนนักเรียนทุกคนถูกบังคับให้อ่านหนังสือคนละ10
ครับ
นาที
อืม
แล้วก็ใช้งบซื้อหนังสือแจกห้องสมุดต่างๆปีละเกือบ 5,000 ล้านบาท
ค่ะ
อืม
นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วก็ห้องสมุดเนี่ยนะครับเขาจะมีโครงการเรียกว่ากล่องหนังสือนะครับในกล่องหนึ่งจะมีอยู่40เล่ม30เล่มเนี่ยเป็นเล่มที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่น
ค่ะ
อีก10เล่มเป็นเล่มที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านจะ asean จะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ให้ห้องสมุดทั้งหลายยืมกันไปอ่าน
อืม
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่กระตุ้นได้ดีมีสัปดาห์หนังสือสัปดาห์หนังสือเด็กแต่ที่ผมสนใจเนี่ยนะครับก็คือวัฒนธรรม ที่เขาสนใจเรื่องการอ่านตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับแม่บ้านเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยที่มีความพร้อมจะเปิดบ้านตัวเองครับคุณอิสรีคุณบอลพงศ์
ค่ะ
ครับ
เปิดมุมบ้านตัวเองเล่าหนังสือตัวเองบางส่วนรวมทั้งหนังสือที่ไปยืมมาจากห้องสมุดประชาชนบางส่วนมาเปิดให้เด็กๆมานั่งอ่านได้ฟรีๆมาเปิดแล้วรณรงค์รัฐบาลญี่ปุ่นก็สนับสนุนด้วยแล้วพออย่างนี้เขาเรียกว่าบุงโกะนะครับพอบุงโกะแต่ละที่เนี่ยเข้มแข็งขึ้นก็รวมตัวกันก็กลายเป็นห้องสมุดใหญ่ๆขึ้นมานะ
อืม
อืม
ครับวันนี้เชื่อไหมครับบุงโกะแบบนี้มี 4-5,000 แห่งทั่วญี่ปุ่น
อ
อื
ื
ม
ม
จากบ้านก็ขยายไปสู่วัดไปสู่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตหอประชุมเทศบาลหรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นที่สาธารณะที่เด็กสามารถเข้าไปอ่านหนังสือได้
ค่ะ
ครับ
นะครับสมาคมห้องสมุดญี่ปุ่นก็จะมีการแนะนำหนังสือแต่ละปีนี้หลายๆปกเพื่อให้คนอ่านกัน
อืม
นะครับนึกถึงภาพเรามีหนังสืออะไรนะเรามี list อะไรนะครับ100เล่มหนังสือดีที่คนไทยควรอ่านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ของญี่ปุ่นมีแนะนำหนังสือดี 60,000 เล่มที่ควรอ่าน
โอ้โหกี่เท่านั้นเนี่ย
โอ้โห list มันช่างแตกต่างกัน
แล้วก็ยังมีแนะนำอีกปีละ
<laughs> ครับ
8,000 เล่มเพื่อให้ห้องสมุดทั้งหลายไปซื้อนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ห้องสมุดประชาชนก็มีเต็มไปหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่แต่ละที่เขาทำแต่เขาทำกันอย่างจริงจัง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับและที่น่าสนใจที่สุดก็คือโครงการ Book Start ซึ่งเหมือนกันทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะครับก็คือเขาจะมีถุงหนังสือดีๆให้พ่อให้แม่เอากลับไปบ้านไปอ่านกับลูกในหนังสือก็มีคู่มือเลี้ยงลูกด้วยมีหนังสือดีๆที่เหมาะกับลูกด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าการอ่านการที่พ่อแม่อ่านหนังสือให้ลูกมันไม่ใช่เนื้อหาหรอกที่ได้แต่มันเป็นการสร้างใยสัมพันธ์ระหว่างพ่อ
อืม
อืม
แม่
อืม
แล้วปลูกฝังให้
ค่ะ
ครับ
ลูกรักการอ่านบางทีก็จะมีบางเล่มซึ่งลูกอ่านออกเสียงไปนะคุณแม่ทำงานบ้านคุณพ่อทำ
ค่ะ
กิจกรรมอะไรของคุณพ่อไปแล้วก็ลูกก็อ่านให้ฟังมันเป็นสายใยที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ทำได้ง่ายๆเลยเขาแจก
ค่ะ
อืม
สำหรับทุกครอบครัวที่สถานีอนามัยก็แปลว่าครอบครัวเกิดใหม่มีลูกก็มารับหนังสือนะครับแล้วก็ไปอ่านมีเกิดความเท่าเทียมกันจะรวยจะจนคุณก็มีสิทธิ์อ่านหนังสือเล่มเดียวกัน
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆถ้าฟังอาจารย์เสร็จแล้วนะคะก็จะนึกถึงตรงนี้นะคะว่าถ้าเรารอให้ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยมาช่วยกันรณรงค์อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้หรือว่าอาจจะยังไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะคือถ้าไปมองใหญ่ๆอย่างนั้นแต่ว่าในฐานะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่บุคคลในครอบครัวเนี่ยเราสามารถทำในระดับเล็กๆเล็กๆและถ้าหากว่าทำกันทุกๆครัวเรือนเนี่ยมันน่าจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีกับสังคมไทยอย่างมากนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม ครับผมอาจารย์เกษมสันต์ครับผมขออีกนิดนึงนะครับสั้นๆนะครับเรา
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กยุคใหม่อ่านได้อย่างไรครับในประเทศไทยครับ
ผมว่าเราต้องรณรงค์ที่พ่อแม่
ครับ
ค่ะ
นะครับและชี้เห็นเลยนะครับถ้าไม่อ่านหนังสือต้องชี้เห็นโทษก่อนถ้าไม่อ่านหนังสือเนี่ยคิดไม่เป็นคิดอะไรที่เป็นระบบหรือซับซ้อนไม่เป็นจะคิด
อืม
ค่ะ
ครับ
สั้นๆนะครับจำได้สั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าคิดไม่เป็นก็พัฒนาประเทศไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
เอาชนะคนทั้งโลกไม่ได้วันนี้ประเทศที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นประเทศที่รักการอ่าน พ่อแม่เขาเอาจริงเอาจังรัฐบาลส่งเสริมเขาถึงเจริญกันทุกประเทศวันนี้
ค่ะ
Vietnam ไม่ทันเราแต่ถ้า
ครับผม
Vietnam เอาจริงเอาจังเรื่องนี้ผมคิดว่า
อืม
เรามีโอกาสถอยหลังมากนะครับ
ค่ะ
ชัดเจน
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ตัวเองครับ
ค่ะ
อืม
เช้านี้นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์เกษมสรรวีรกุลที่เข้าสายกับเรานะคะ
ครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ